สวัสดียามบ่ายนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ สิบเก้า ตุลาแล้วนะคะ เดือนตุลาก็เกือบจะสิ้นเดือนละ เกินครึ่งเดือนมาแล้วนะคะ อันนี้ออกมาเดินตอนบ่ายๆบ่ายสองนะคะ ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสาม เดินไปแล้วประมาณ สี่สิบ นาที นี่นะคะ บ้านหลังนี้ ให้เช่านะคะ สี่พัน ดอลลาร์นะคะ บ้านมีสองชั้นเหมือนของแอนนุ้ยเลยที่แอนนุ้ยเช่านะคะ ก็ราคาก็แพงพอสมควรนะคะ แต่ก็มันเป็นราคาของอาราคาบ้านในในเมืองออสตินนะคะ ราคาประมาณนี้ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็คนก็อยู่บ้าน อากาศดีๆค่ะ ตอนตอนเช้าก็หนาวนิดนึง คือพอดีพอดีอ่ะไม่หนาวแต่ตอนนี้นะคะก็ยังโอเคอยู่ หนูก็เดินในร่มนะคะ พอดีอ่ะเราอยู่ในช่วงเปลี่ยนฤดูนะคะหนูก็เลยฉวยโอกาสเดินไกลนะคะ ก็คือแบบว่าจะเดินอย่างน้อย แปดพันเก้านะคะ แปดพัน step เป็นเก้าเก้าไปนะคะ นับก้าวว่าเราเดินกี่ก้าวอะไรเงี้ย วันหนึ่งอย่างน้อยให้ได้สัก แปดพันเก้าพันเก้านะคะ ก็คือไม่นับอะไรเราเดินที่บ้าน เดินเข้าห้องน้ำเดินไปหน้าบ้านเดินทำนู่นทำนี่ในบ้านทำความสะอาดบ้านไม่นับนะคะคือแบบว่าเราเราจะเป็นคน active ก็คือเรามี movement ก็คือเราเคลื่อนไหวนะคะ ไม่ใช่นั่งนั่งติดเก้าอี้แล้วก็เล่นโทรศัพท์ อะไรแบบนั้นเนาะคือแบบคนสมัยก่อนเนี่ยก็ movement ตลอดเวลา อันนี้ก็จะเดินเข้าด้านนี้นะคะ มันมีทางไป ไปอุโมงค์เข้าป่านะคะ เพราะว่ามีร่มเยอะ ก็จะเดินไปทางนี้ นี่นะคะเขาเขาสร้างทางเดินไปให้คนนะคะ หลังบ้าน ก็ <coughs> มีวิจัยนะคะ ถ้าเราเดินอย่างน้อยแปดพันเก้าพันเก้าเนี่ยก็ประมาณประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ เดินพอดีพอดี เดินไม่เร็วเดินไม่ช้า เดินเหมือนเราเดินเล่น แต่ก็ไม่ช้าเกินไปอะไรเงี้ย จะทำให้เราสุขภาพดีนะคะ คือเมื่อวันก่อนอนุ้ยเดิน ไปรอบหนึ่งนะคะ ครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วก็ ไปพักแป๊บหนึ่ง เพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มร้อน พักแป๊บหนึ่งแล้วก็ กินน้ำแล้วก็ออกมา เดินรอบสอง รู้สึกว่าเรามีความกระชุ่มกระชวย มีแรงเดิน เร็วขึ้น ก็เราก็ไม่ถึงกับวิ่งนะคะ ไม่ได้วิ่งเนาะ ก็ ก็ออกมารับ อากาศ ข้างนอก อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะคะ ยิ่งช่วงนี้ ยิ่งเมื่อวานนี้นะคะ พลังงานสูงมากๆ อนุ้ยรู้เลย คล้ายๆว่า มีเหตุการณ์อะไรหลายอย่างที่ทำให้อนุ้ยเหมือนกับว่า สะดุดนะคะ มีคนจะมาเอาของแต่อนุ้ยลืม ลืม แล้วทีนี้เขาก็เลยไม่ไม่ได้นะคะ คือเอา ให้ฟรีอะไรเงี้ย ในใน Facebook เนาะ เสร็จแล้ว ก็ เหมือนกับเพลียมากเลยเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เพลียมากๆนะคะ นอนไม่หลับ ทีนี้วันนี้ก็เลยนอน อ่า คือช่วงเที่ยงเนี่ย ก็ไปงีบนิดนึงนะคะ ไปหลับนิดนึงก็ บ่ายสองก็เลยออกมาเดิน รู้สึกสบายตัวขึ้นนะคะ ถ้าเราเพลียนะคะ นอน งีบหนึ่ง แล้วก็กินน้ำเยอะๆ เพราะว่าช่วงนี้พลังงานเยอะนะคะ แล้วก็ ดูแลเอาใจใส่ตัวเราตัวเรานะคะ อ่า ถ้าเครียดก็ คือเดี๋ยวมันก็ผ่านนะคะ ถ้าเราเครียด เพราะว่าอนุ้ยก็เป็นนะคะ เรื่องเครียด เรื่อง เพราะว่าเราจริงๆแล้วอนุ้ยบอกตัวเองแล้วไม่เครียด ไม่เครียด แต่ว่ามันมันมีพลังงานที่ขัด ที่มันติดอยู่ ที่มัน ติดขัดอยู่ในในร่างกายเรานะคะ มันกำลังล้างออกไปนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่มีคลื่นเข้ามา มันจะไปล้างภายในของเราให้ออกนะคะ เราก็ต้องผ่านมันให้ได้นะคะ แล้วก็ ทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป พลังงานมาเยอะ เพียงแต่เราต้องดูแลร่างกายของเรานะคะ กินอาหารให้ดีออกกำลังกาย รับแสงแดดแบบ แบบนี้นะคะ รับแสงแดด อากาศ ดีเราก็ออกข้างนอก ช่วงนี้อนุ้ยรู้สึกว่าเหมือนมีอาการแพ้นะคะ บางคนก็อาจจะเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ย หัว หัวก็เหมือนแบบ มึนๆ <laughs> ก็คือแบบ พลังงานมันเยอะนะคะ ทางที่ดีก็คือเราดูแลร่างกายอย่า อย่าปล่อยให้ตัวเองเครียดนะ เพราะว่าการที่เราคิด การที่เราพูด การที่เราลงมือทำ เราใส่อารมณ์ไปยังไง ความจริง ที่จะเกิดขึ้นรอบๆตัวเรา มันก็จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า ทุกครั้งที่เราคิดเนี่ย มันคือการ manifest ก็คือการเนรมิตนั่นเองนะคะ ทุกครั้งที่เราพูด ถ้าเราพูดดี เราพูด คือแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครมาทำให้เราโกรธเนี่ย เราเปลี่ยนเป็นความรัก แล้วเราก็จะเพิ่มพลังงานให้กับตัวเราโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าสมมุติว่าใครมาตัดหน้าเรา เราแบบ โมโหอย่างเงี้ย ก็อย่าได้โมโหนาน แล้วก็ อวยพรให้เขาให้เขาขับรถปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทาง ส่งความรักให้เขานั่นก็คือการที่เราเปลี่ยนพลังงานที่ ที่ที่โกรธเนี่ยกลายเป็นความรักนะคะ ทุกอย่าง ถ้าเราเครียด เรา กังวล เปลี่ยน ภายในให้เป็นความรักนะคะ คือแบบอนุก็จะบอกกับตัวเองที่เหมือนคลิปที่แล้วนะคะ ที่ว่าเรา ละลายตรรกะเนี่ย เราบอกขอบคุณร่างกายของเราที่มา ที่มี สัญญาณเตือน อะไรแบบนี้ เราไม่ต้องเครียดแล้วนะ เราไม่ต้องเครียดแล้วนะ เพราะว่าเรา เราก็คือตัวตรรกะกับตัววิญญาณของเราเนี่ย แล้วก็ร่างกายเราเนี่ย ไม่ไม่จำเป็นต้องเครียดแล้ว เราจะเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นความรัก นี่ก็คือบอกตัวเรานะคะ พูดกับตัวเราเลยค่ะ บอกว่า ให้วิญญาณ ที่นำทางให้เราอ่ะ เราจะมีวิญญาณ ไกด์นำทางนะคะ เราจะมีปู่ย่าตายาย เราจะมี พระแม่ธรณี เราจะมีพระผู้สร้าง เรามีพระพุทธเจ้า ขอให้เขามาช่วยเลยค่ะ ให้นำทางให้เขาจับมือให้ละให้เราไปในทางที่ถูกต้องแล้วก็ตัดสินใจอย่าง ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ทุกอย่างจะ ดีมากถ้าเราผ่าน ตรงนี้ไปได้นะคะ ทุกอย่างที่ดีที่สุดกำลังรอเราอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ